สคบ.เขาดูแลคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยนะครับโดยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ได้มีการสั่งสคบ.ในสังกัดเนี่ยให้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการพิเศษเลยจับตาสินค้าบริการที่บอกว่าถูกและดีอาจไม่มีจริงนะ
อืม
เหตุเพราะว่าประชาชนจับจ่ายสูงนี่แหละใกล้แล้วช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วทำให้ประชาชนตกเป็นเหยื่อเพิ่ม
อา
มาดูรายละเอียดเรื่องนี้ครับนางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคครั้งที่
ค่ะ
8/2566 แล้วที่ประชุมก็ได้รายงานผลการรับเรื่องร้องทุกข์และช่วยเหลือประชาชนโดยพบว่าตลอดระยะเวลา 6 เดือนที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เนี่ย
ค่ะ
มีการร้องทุกข์ที่อยู่ระหว่างดำเนินการทั้งสิ้น 3,239 เรื่อง
อืม
โดยเรื่องที่ประชาชนร้องทุกข์มากที่สุดนั่นก็คือยอดฮิตเลย
ค่ะ อืม
การซื้อขายสินค้าออนไลน์จำนวน 967 เรื่อง
เยอะนะ
คุณเคยไหมสั่งสินค้าออนไลน์มาแล้วในรูปภาพบอกว่าได้อย่างนี้แบบนี้แน่นอน
อืม
ออกมาคนละเรื่องเลย
ไม่ตรงปก
ไม่ตรงปก
เคย
โอ้โหของสินค้าบางทีนะชิ้นเล็กๆนะคุณเอาเสียความรู้สึกเอามานะฮะใช้มุมกล้องไงดูเหมือนชิ้นใหญ่พอกลับมาเนี่ยโอ้เท่าปลายนิ้วก้อย
เสียใจ เสียความรู้สึกเออ ค่ะ เออ ค่ะ หรือบางทีเนี่ยไปสั่งซื้อเสื้อผ้า
ครับ
บอกว่าคนไซส์สมมติว่าคนไซส์
ครับ
XL เนี่ยสามารถใส่ได้นะปรากฏว่ามาจริงๆเนี่ยมันมาไซส์
แล้ว
S
นั่นไง
XL จะใส่ได้ยังไง
นั่นไงถ้าใส่ก็ประเภทแบบกระดุมทะลุกันเลยทีเดียวนะฮะ
ถูกไหม ค่ะ
มาดูในเรื่องนี้นางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกอีกว่าการซื้อขายของออนไลน์เนี่ยนะฮะเป็นตามเป็นดาบสองคมที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนมันสะดวกก็จริงแต่อันตรายมันก็มีตามมาเหมือนกันแต่อีกด้านหนึ่งยังเป็นช่องโหว่ที่ทำให้เกิดการหลอกลวงไง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สร้างความเสียหายแก่ผู้บริโภคในวงกว้างก็ได้ขอให้ทางสคบ.นี่คุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยไปตั้งศูนย์ปฏิบัติการพิเศษซะเพื่อดำเนินการคุ้มครองผู้บริโภคในคดีที่ประชาชนได้รับผลกระทบโดยเร่งรัดให้ดำเนินการแล้วเสร็จโดยเร็ว
ค่ะ
แล้วก็เพื่อให้สคบ.กระจายอำนาจให้ส่วนภูมิภาคและท้องถิ่นดำเนินการรับเรื่องราวร้องทุกข์เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ทันท่วงทีและก็ให้ความรู้ที่ถูกต้องเพื่อไม่ให้ถูกมิจฉาชีพเนี่ยหลอกโดยเฉพาะย้ำเลยช่วงที่จะถึงใกล้ๆนี้แหละจ้าอีกเดือนกว่าๆเดือนหนึ่งนิดๆแล้วเนี่ย
อืม นี่แหละช่วงนี้เขาก็เริ่มจับจ่ายใช้สอยแล้วนะ
ปีใหม่ วันนี้วันดีปีใหม่มาแล้วนะจะถูกหลอกกันอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม <laughs> ค่ะ
ไม่เอาแบบนั้นนะโดยเฉพาะช่วงเทศกาลที่จะประชาชนจะมีการบริโภคสินค้าและบริการจำนวนมากช่วงปีใหม่หรือสงกรานต์ก็เหมือนกัน
เออ ค่ะ
ก็ขอให้ประชาชนเนี่ยช่วยกันหน่อยเป็นหูเป็นตาตรวจสอบข้อมูลของสินค้าและบริการอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจซื้อสินค้าหรือใช้บริการนั้นไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าจะเป็น on-site ตามห้างไปซื้อด้วยตัวเองก็ตามแต่อย่าหลงเชื่อเพราะของถูกอาจไม่มีจริงคุณ
อืม ถูกต้อง
ทั้งนี้ทั้งนั้นหากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการซื้อสินค้าและบริการที่ไหนก็ตามแต่จะเป็นออนไลน์หรือว่า on-site ผู้บริโภคสามารถโทรหาสายด่วนสคบ.เลย 1166 ได้ทันที 1166หมายเลขนี้จำเป็นแล้วนะจ๊ะใกล้แล้วช่วงปีใหม่
ค่ะ
โดยเฉพาะกระเช้าอวยพรปีใหม่ทั้งหลายแหละ
เออต้องดูด้วยนะหมดอายุหรือเปล่า
บางทีเอาปลากระป๋องเมื่อ30ปีที่แล้วมาหรือเปล่าต้องดูให้ดีนะคุณ
นะคะ มันยังมีอยู่เหรอ30ปีที่แล้ว
ไม่รู้อะ
นะก็เตือนภัยกันด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้
ครับ